ไม่ต้องไปนั่นอะไรมากมาย
อยู่ อยู่เลยนะ
ขู่เขาเลย ยังยัง ยกขา วางค่อยๆขาหลัง
โอ้โหรู้เลยนะพอแหมไม่ทันถึงเลย
นะเราเราก็บอกแค่นี้
อ่า
เราบอกพยายามบอกเขาทุกครั้ง
อ่า
นะนี่แหละพ่อใหม่แม่ใหม่แกนะลูกนะ
อ่า
อยู่นี่นะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่า
อืม
ปกปักรักษาแม่ธรณีแม่ทอง ให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
อืม บอกเจ้าที่เจ้าทางไว้ก่อน
อยู่นี่ก็ อืม อยู่นี่ก็อยู่เหมือนอยู่กับพ่อแล้วลูกเข้าใจไหมอยู่กับพ่อใหม่แม่ใหม่เขาไม่ดุเหมือนพ่อเด้ อย่างพ่อตีแกรถเด้เอาแกรถเด้อันนี้พ่อใหม่แม่ใหม่แกนะห้ามดื้อห้ามเกเข้าใจไหมลูก
อ่า
พูดอะไรต้องเชื่อเข้าใจไหมไปไปอยู่พ่อกับแม่แกไป
อ่า
ไป ไปลูกไป
มาลูกมา
Ah, yeah.
ไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาดีๆนะลูกนะไป
มา
ไป